หกคืนเจ็ดวันกับกาลครั้งหนึ่งระหว่างเรา เขียนโดย นงนาท ตอนที่สิบเอ็ด ขออย่ายอมแพ้ คุณพงษ์ลุกขึ้นจากโซฟาที่ล็อบบี้อย่างร้อนใจ ทันทีที่เห็นเราสองคนเดินเข้าไปหา หวานจับมือของฉันไว้แน่น คงอยากจะบอกกับฉันว่าให้เชื่อใจ แต่พอเห็นสีหน้าเคร่งเครียดของคุณพงษ์แล้ว ฉันก็อดไม่ได้ที่จะต้องปล่อยให้หวานพูดคุยกับเขาตามลำพัง ฉันจึงกระซิบบอกหวานว่า ไอออกไปเดินเล่นอยู่แถวนี้นะ หวานเสร็จธุระแล้วให้โทรหาไอ หวานพยักหน้ารับคำ เธอเองก็คงต้องการเวลาส่วนตัวเพื่อพูดคุยทำความเข้าใจกับแฟนเก่าของเธออยู่เหมือนกัน ฉันเองก็ควรจะไว้ใจหวานด้วยการปล่อยให้หวานได้คุยกับคุณพงษ์อย่างเป็นส่วนตัว ไอ หวานมีเรื่องจำเป็นหลายเรื่องที่ต้องกลับไปเคลียร์ที่กรุงเทพ หวานบอกกับฉันเมื่อเรากลับขึ้นไปที่ห้องพักของเธอ อืม ไอเข้าใจว่าแต่หวานจะกลับกรุงเทพวันไหน ฉันพยายามถามออกไปด้วยน้ำเสียงที่เป็นปกติ เพื่อแสดงให้หวานเห็นว่าฉันใจเย็นและมีสติมากขึ้นแล้ว ไอจะโกรธไหมถ้าหวานจะขอกลับไปวันนี้เลย หวานพูดออกมาแบบไม่ค่อยเต็มเสียงนัก ต้องรีบอย่างนั้นเลยเหรอ ฉันถามกลับไปเสียงอ่อย มันมีเรื่องเกิดขึ้นที่โรงเรียนกวดวิชา อีกอย่างหวานอยากจะจัดการเรื่องบ้าน เรื่องรถ และตกลงเรื่องธุรกิจกับคุณพงษ์ให้เรียบร้อย ถึงไม่กลับไปพร้อมกับคุณพงษ์วันนี้ วันพรุ่งนี้หวานก็ต้องรีบกลับไปอยู่ดี หวานเป็นห่วงเรื่องโรงเรียนมาก ไอเข้าใจหวานนะ ดูเหมือนเขายังไม่ยอมเลิกกับหวานเลยนะ อุตส่าห์มาตามง้อถึงที่นี่ ฉันตัดพ้อ ถ้าไอไม่สบายใจ หวานกลับไปกรุงเทพพรุ่งนี้คนเดียวก็ได้ หวานอุตส่าห์พูดมาถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าฉันยังระแวงไม่ไว้ใจ ก็คงจะเยอะเกินไปหน่อย ฉันจึงได้แต่พูดออกไปว่า หวานกลับไปพร้อมคุณพงษ์เถอะ อย่างน้อยหวานก็จะได้มีเพื่อนตอนเดินทาง พอได้ยินฉันพูดออกมาอย่างนั้น หวานก็จับมือของฉันแน่น พร้อมกับหอมแก้มฉันเบาๆแล้วพูดขึ้นว่า หวานรักไอ หวานไม่มีทางเสียไอไปอีก รอหวานอีกหน่อยนะคะ คนดีของหวาน ถึงกรุงเทพแล้ว หวานจะรีบจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันคงงอแงไม่ยอมให้หวานกลับ แต่เพื่อพิสูจน์ให้หวานเห็นว่า ตอนนี้ฉันเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้ว ฉันจึงไม่ควรทำแบบนั้น สิ่งที่ฉันควรทำคือการสร้างเนื้อสร้างตัวให้ได้อย่างที่พูด และรอคอยคนที่ฉันรักกลับมาหาอย่างเชื่อใจ ไอจะรอ ฉันพูดพร้อมกับกอดเธอไว้แน่น หลังจากช่วยหวานเก็บของลงกระเป๋า เราสองคนก็จูบกันเพื่อร่ำลา ถึงฉันจะไม่อยากปล่อยหวานให้เดินทางกลับกรุงเทพพร้อมกับคุณพงษ์แต่จะทำอย่างไรได้ ในเมื่อหวานยืนยันแล้วว่าหวานไม่มีทางกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาเหมือนเดิม เมื่อฉันกับหวานเดินลงมาถึงล็อบบี้ของโรงแรม คุณพงษ์ก็ให้พนักงานโรงแรมเตรียมรถสำหรับเดินทางไปสนามบินไว้เรียบร้อย ทั้งๆที่ตอนแรกฉันอยากจะเป็นคนขับรถไปส่งหวานด้วยตัวเอง แต่พอเห็นพนักงานโรงแรมเตรียมรถไว้แล้ว ฉันก็เลยเปลี่ยนใจ
ขอบคุณมากนะครับไอ ที่พาหวานมาเที่ยวพักผ่อน ถ้าวันไหนไอไปกรุงเทพ อย่าลืมแวะไปเยี่ยมผมกับหวานที่บ้านนะครับ
คุณพงษ์ส่งยิ้มมาให้ตามมารยาท ฉันรู้ดีว่าเขาน่าจะคิดอย่างที่พูดจริงๆ เพราะหวานคงยังไม่มีโอกาสบอกกับเขาหรอกว่าตอนนี้ฉันกับหวานไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกันแล้ว ฉันได้แต่ส่งยิ้มเจือนๆกลับไปให้ หวานเดินเข้ามาบีบมือของฉัน พร้อมกระซิบว่า ตั้งใจช่วยแม่ขายของนะ ถึงกรุงเทพแล้วหวานจะโทรหา หวานไปก่อนนะ ฉันทำได้แค่ยืนมองหวานกับคุณพงษ์นั่งรถจากไปจนสุดสายตาความรู้สึกของฉันที่เกิดขึ้นเหมือนกับความรู้สึกของฉันในวันนั้นไม่มีผิด วันที่หวานเอาการ์ดแต่งงานมาให้ พร้อมกับพาว่าที่เจ้าบ่าวมาแนะนำให้ฉันรู้จักเป็นครั้งแรก หลังจากที่ไม่เจอกันมานานหลายปี ชีวิตของหวานก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนชีวิตของฉันก็ยังคงลุ่มๆดอนๆอยู่เหมือนเคย ฉันพอรู้ข่าวจากเพื่อนเก่ามาบ้าง ว่าหวานคบอยู่กับผู้ชายฐานะดีคนหนึ่ง ฉันได้ข่าวมาว่าเขาคนนั้นของหวานเป็นคนเก่งหล่อ ฉลาด มีความเป็นผู้นำสูง ตอนนี้หวานกับเขาเริ่มก่อตั้งโรงเรียนกวดวิชาขึ้นด้วยกัน ความสัมพันธ์ของหวานกับแฟนคงใกล้สุกงอมเต็มที แต่ตอนนั้นฉันก็ยังแอบหวังอยู่ลึกๆเหมือนกัน ว่าสักวันหวานอาจจะเลิกกับเขา แล้วถ้าถึงเวลานั้นธุรกิจที่ฉันทำอยู่มันเกิดไปได้ดีขึ้นมา ฉันคงพอจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ฉันก็อยากจะกลับไปสานต่อความสัมพันธ์กับหวานขึ้นมาอีกครั้ง เพราะตอนนี้ฉันเองก็ยังไม่มีใครแต่วันที่ฉันแอบหวังก็ไม่เคยมาถึง ไอเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน หวานยิ้มกว้างเพื่อทักทาย เมื่อฉันมาถึงร้านกาแฟที่หวานนัดให้มาพบ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาหลายปี ก็เรื่อยๆ หวานล่ะ เป็นไงบ้าง ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย ตอนนั้นฉันดีใจมากที่หวานยังคงนึกถึง ไอก็เหมือนกัน น่าจะสวยขึ้นกว่าเดิมอีกอย่ามัวแต่อวยกันอยู่เลย วันนี้นัดไอให้มาเจอ ต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆ นัดเจอกันเพราะคิดถึงเฉยๆไม่ได้หรอ หวานถาม ได้สิ แต่นี่เราไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน อยู่ๆหวานก็นัดให้มาเจอ ไอคิดว่าจะต้องมีเรื่องพิเศษอะไรแน่ๆ แล้วก็จริงอย่างที่ฉันคิด หลังจากพูดคุยถามไถ่กันได้ไม่นาน หวานก็ค่อยๆหยิบการ์ดสีชมพูใบหนึ่งขึ้นมา เธอยื่นการ์ดใบนั้นให้กับฉันด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้ม ยังไม่ทันจะเปิดดูด้านในฉันก็รู้แล้วว่าหวานคงกำลังจะแต่งงาน ยินดีด้วยนะ แม้จะรู้สึกใจหาย แต่ฉันก็ยินดีกับหวานด้วยจริงๆ เพราะเท่าที่เคยถามข่าวคราวมาจากเพื่อน ฉันก็ค่อนข้างมั่นใจว่าแฟนของหวานคนนี้มีคุณสมบัติที่ดีพอจะเป็นคู่ชีวิตของหวานได้จริงๆ ไอต้องไปให้ได้นะ งานสำคัญในชีวิตของหวาน หวานอยากให้มีไออยู่ด้วย หวานย้ำกับฉันสองสามครั้งว่าต้องไปร่วมงานแต่งงานของเธอให้ได้คงเป็นเพราะรู้นิสัยของฉันดีว่าฉันอาจจะหนีหน้าไปอีก ฉันจึงพยักหน้ารับคำ แต่ในใจกลับรู้สึกอยากจะวิ่งหนีไปให้ไกลจากตรงนั้น แต่ก็ต้องปั้นหน้าแสร้งทำเป็นยิ้ม แล้วพูดออกไปว่า ไปสิ ไอยังไม่เคยเจอว่าที่เจ้าบ่าวของหวานเลยสักครั้ง ตอนนี้ไออยากเจอเขาใจจะขาดอยู่แล้ว อยากรู้ว่าผู้ชายแบบไหนกันนะ ที่สามารถมัดใจเพื่อนรักของไอได้ จริงๆ คุณพงษ์เขาก็อยู่แถวนี้แหละ เขามากับหวานด้วย แต่หวานขอให้เขารออยู่ข้างนอก เพราะไม่แน่ใจว่าไออยากจะเจอเขาหรือเปล่า หวานพูดออกมาอย่างไม่ค่อยเต็มเสียงนัก ตอนแรกเธอก็คงลังเลอยู่เหมือนกัน ว่าฉันจะรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องที่เธอจะแต่งงาน แต่พอเห็นว่าฉันไม่ได้มีอาการโศกเศร้าอะไร เธอก็เลยพูดออกมาว่า ให้หวานเรียกเขามาเจอกับไอที่นี่เลยไหม อันที่จริงฉันยังไม่อยากเจอว่าที่เจ้าบ่าวของหวานหรอก เพราะฉันยังไม่พร้อม แต่ถ้าปฏิเสธออกไป ฉันก็กลัวว่าหวานจะจับได้ว่าความรู้สึกที่แท้จริงของฉันในตอนนี้เป็นอย่างไร จึงได้แต่เสแสร้งแกล้งพูดออกไปว่า ดีเลย จะได้สแกนซะหน่อย ว่าเขาคู่ควรจะมาเป็นเพื่อนเขยของไอหรือเปล่า ฉันพูดพร้อมกับแกล้งทำเป็นหัวเราะกลบเกลื่อน คุณพงษ์แฟนของหวานเป็นผู้ชายผิวขาวตามสไตล์ชายไทยเชื้อสายจีน รูปร่างสันทัด เขาอาจจะไม่ใช่คนหล่อจัดชนิดที่สาวๆตามกรี๊ด แต่ก็เป็นผู้ชายที่ดูสะอาดสะอ้าน พูดจาเรียบร้อย บุคลิกดูเป็นผู้ใหญ่เกินกว่าวัย และที่สำคัญเขาดูเหมาะสมกับหวานมากทุกประการ หลังจากที่ได้พบกับว่าที่เจ้าบ่าวของหวานในวันนั้น ฉันก็ทำใจยอมรับได้จริงๆสักที ว่าฉันกับหวานคงไม่มีทางกลับมาสานสัมพันธ์กันต่อได้อีก ยิ่งพอได้ไปร่วมงานแต่งงานสุดอลังการของหวาน ฉันก็ยิ่งรู้สึกมั่นใจว่าหวานคงจะมีความสุขกับชีวิตครอบครัวที่มั่นคงและลงตัว ส่วนฉันก็คงจะทำได้แค่เฝ้าชื่นชมยินดีกับความสุขของเธออยู่ห่างๆ หลังจากนั้นเราสองคนก็แทบจะไม่ได้เจอกันอีกเลย ฉันรู้สึกใจหายเหลือเกิน ที่วันนี้ฉันต้องยืนมองหวานจากไปกับผู้ชายคนนั้นอีกครั้ง แม้สถานะของหวานกับเขา และสถานะของฉันกับหวานจะเปลี่ยนไปแล้วก็ตาม แต่ใครจะไปรู้ได้ว่าในอนาคตจะมีอะไรรอเราอยู่ สิ่งที่ฉันทำได้ตอนนี้ คงมีเพียงแค่การเชื่อใจในตัวคนที่ฉันรัก หวานไม่มาด้วยเหรอ คำแรกที่อายเอ่ยถาม เมื่อเห็นฉันเดินคอตกกลับเข้าบ้านมาคนเดียวฉันได้แต่พยักหน้าตอบรับ ฉันอุตส่าห์ทำกุ้งต้มเค็มหวานไว้ให้ เห็นวันก่อนหวานบอกอยากกิน แกโทรไปบอกหวานสิ เผื่อเขาอยากจะมากินกุ้งต้มเค็มหวานฝีมือฉัน หวานกลับกรุงเทพไปแล้ว ฉันตอบเสียงอ่อย ไหนหวานบอกกับฉันว่าจะอยู่อีกหลายวัน ทำไมอยู่ๆก็รีบร้อนกลับไปล่ะ แฟนหวานมาหาที่โรงแรม แล้วหวานก็กลับไปกรุงเทพพร้อมกับเขาเมื่อบ่ายนี้ ฉันตอบเสียงเบา เดินคอตกขึ้นห้องไปอย่างเงียบๆเมื่อถึงเวลาอาหารเย็น แม่ก็ตะโกนเรียกให้ฉันลงไปกินข้าว แต่ฉันปฏิเสธ บอกกับแม่ว่ายังไม่หิว เสียงเคาะประตูห้องดังขึ้น ไอ ฉันเข้าไปได้ไหม อายตะโกนถาม ฉันจึงลุกขึ้นไปเปิดประตูให้ แกมีอะไร ฉันพูดโดยไม่กล้าสบตาอาย เพราะไม่อยากให้อายมันรู้ว่าฉันกำลังมีเรื่องไม่สบายใจ แกนั่นแหละเป็นอะไร อายคงจะดูออกว่าฉันมีเรื่องไม่สบายใจ จึงเดินขึ้นมาหาฉันถึงในห้อง เปล่า ฉันปฏิเสธเสียงแข็ง ไอ แกเป็นน้องของฉันนะ ทำไมฉันจะไม่รู้ว่าแกเป็นอะไร แล้วแกคิดว่าฉันเป็นอะไรล่ะ แกกับหวานน่ะ ไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกันธรรมดาธรรมดาหรอกใช่ไหม อายถาม ฉันอึ้งไปกับคำถามของอาย เพราะฉันไม่เคยบอกกับที่บ้านเลยสักครั้ง ว่าฉันมีแฟนเป็นผู้หญิง จริงอยู่ที่ฉันไม่ได้ปิดบังอะไร แต่ฉันก็ไม่ได้เปิดเผยมากนัก ทุกครั้งที่พาแฟนคนก่อนๆมาเที่ยวที่บ้าน ฉันก็ได้แต่บอกอายกับแม่ว่า พวกเธอคือเพื่อน และก็ยังไม่เคยพาใครมานอนค้างที่บ้านหลังนี้เลยสักคน หวานเพิ่งจะเป็นเพื่อนคนแรกที่ฉันพามาค้าง จนถึงขั้นมาเป็นลูกมือช่วยแม่กับอายขายโจ๊ก เพราะลึกๆแล้ว ฉันก็ยังไม่แน่ใจว่าแม่กับอายจะคิดยังไง กับเรื่องที่ฉันมีแฟนเป็นผู้หญิง แต่สำหรับหวานในตอนแรกเรายังไม่ได้เป็นแฟนกัน แกรู้ได้ยังไง ฉันถาม ไอ แกเป็นน้องของฉันนะ แกชอบอะไรแบบไหน ทำไมฉันจะไม่รู้ แม่เองก็เหมือนกัน เราสองคนรู้ว่าแกชอบผู้หญิงมาตั้งแต่คราวที่แกพาเพื่อนผู้หญิงคนแรกมาเยี่ยมแม่ที่บ้านแล้ว แล้วแกรู้ได้ยังไงว่าฉันกับหวานไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกัน เอาจริงๆนะ ตั้งแต่แกพาเพื่อนผู้หญิงของแกมาที่บ้าน ฉันว่าคนนี้เป็นคนที่แกรักมากที่สุด ฉันพูดถูกไหม ฉันพยักหน้า แต่ถ้าหวานเขามีแฟนแล้ว แกจะไปยุ่งกับเขาทำไม อายถาม มันไม่ใช่อย่างที่แกคิด จริงๆแล้วก่อนมาที่นี่ฉันกับหวานยังเป็นแค่เพื่อนกัน แต่หวานก็เพิ่งบอกเลิกกับแฟนไปเมื่อสองคืนก่อน แล้วเราก็เพิ่งตัดสินใจคบกันเมื่อวาน พอมาวันนี้แฟนเขาบินตามมาง้อถึงกระบี่ หวานต้องกลับไปจัดการเรื่องธุรกิจ เรื่องทรัพย์สินอะไรของเขาอยู่แล้ว เขาก็เลยบินกลับไปพร้อมกัน เขาที่แกว่ามาเนี่ยไม่ได้เป็นแค่แฟน แต่เป็นสามีของหวานใช่ไหม ใช่ แต่เขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ที่สำคัญ ฉันกับหวานรักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมด้วยกันแล้ว อายยื่นมือมาตบบ่าของฉันเบาๆ แล้วพูดขึ้นกับฉันว่า ไอ แกต้องเผื่อใจไว้บ้างนะ ยังไงเขาก็เป็นสามีภรรยากัน เลิกกันวันสองวัน แล้วจะตัดกันให้ขาดเลยนะมันยาก อีกอย่างดูก็รู้ว่าหวานไม่เคยใช้ชีวิตลำบาก ถึงแกไม่บอก ฉันก็ดูออกว่าฐานะของเรากับหวานคงต่างกันเยอะ ฉันชอบหวานนะ แม่กับหลานๆก็ชอบ แต่หวานล่ะ เขาจะรักแกมากพอที่จะทิ้งทุกอย่างที่เขามี แล้วมาใช้ชีวิตบ้านๆอยู่กับแกที่นี่ได้จริงเหรอ ได้ฟังอายพูดมาอย่างนั้นฉันถึงกลับกั้นน้ำตาไม่อยู่มันสับสนงุนงงไปหมดใจหนึ่งฉันก็เชื่อมั่นในตัวหวานเชื่อว่าหวานจะไม่มีทางหลอกฉันให้รอเก้อแต่อีกใจฉันก็รู้ดีว่าฉันด้อยกว่าคุณพงษ์ทุกประตู พออายเห็นฉันร้องไห้ออกมาอย่างนั้นจึงตบไหล่ของฉันอย่างเป็นห่วงแล้วพูดขึ้นว่า แล้วแกจะทำยังไงต่อไป ฉันได้แต่ส่ายหน้าออกมาอย่างคนที่ไร้จุดหมาย ฉันจะทำอะไรได้อีกล่ะนอกจากรอฉันตอบ ได้สินอกจากรอหวานแล้วแกก็ควรจะลุกขึ้นมาทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นด้วยไม่ใช่หรอถ้าหวานเขารักแกมาตั้งแต่สมัยมัธยมจริงๆเขาก็ต้องกลับมาหาแกแน่ แต่ใจคอแกจะให้เขากลับมาอยู่กับแกที่ไม่มีอนาคตแถมชีวิตมีแต่หนี้สินใช้ชีวิตแค่อยู่รอดไปวันๆแบบนี้ได้ลงคอหรอถ้าหวานเป็นน้องสาวของฉันฉันคงไม่ยอมให้หวานทิ้งผัวของเขาแล้วมาอยู่กับคนไม่มีอนาคตอย่างแกหรอก โห นี่สรุปแกจะมาให้กำลังใจฉันหรือมากระทืบซ้ำกันแน่พูดซะน้องของแกดูแย่ไปเลยนะ นี่แหละพี่สาวของฉันมันจะพูดจาหวานๆให้ฉันชื่นใจได้สักกี่คำ หวานเป็นลมขมเป็นยานะน้องนะที่ฉันพูดน่ะมันผิดตรงไหน เออไม่ผิดแต่ทีหลังแกไม่ต้องพูดตรงเกินไปนะก็ได้ ถึงคำพูดของอายจะเป็นเหมือนยาขมแต่ฤทธิ์ของมันก็ใช้ได้ผลดีกับฉันคำพูดแรงๆของอายนั้นทำให้ฉันรู้ตัวแล้วว่าจากนี้ไปสิ่งที่ฉันต้องทำคืออะไรฉันจะต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองใหม่ต้องจริงจังกับชีวิตต้องตั้งตัวให้ได้และต้องปลดหนี้ให้หมดฉันต้องทำตัวเองให้ดีขึ้นให้ควรค่าต่อการที่หวานจะบอกกับใครต่อใครได้เต็มปากว่าไอเป็นแฟนหวานไอเป็นคนที่หวานจะอยู่ด้วยอย่างมีความสุขไปตลอดชีวิตนี่แหละคือภารกิจของฉัน หลังจากคุยกับอายเสร็จฉันก็เริ่มหิวจึงเดินตามอายลงไปกินข้าวที่โต๊ะอาหารด้านล่างแล้วก็พบว่ายังไม่มีใครได้กินข้าวเลยสักคนทั้งแม่พี่เขยปุ้มและแปมต่างก็รอฉันให้ลงไปร่วมวงด้วย กินข้าวกันค่ะนะไอ
กินข้าวกันค่ะน้าไอ
ปุ้มกับแปมพูดขึ้นพร้อมๆกัน ภาพที่เห็นมันอาจจะเป็นภาพที่ปกติธรรมดาของครอบครัวอื่นแต่สำหรับคนที่เมื่อสัปดาห์ก่อนเคยคิดว่าชีวิตนี้แทบจะไม่มีอะไรเหลือแล้วแบบฉันภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าทำให้ฉันน้ำตาไหลแต่ไม่ใช่น้ำตาของความเสียใจหรอกนะมันเป็นน้ำตาของความสุขใจมากต่างหาก แม้จะไม่มีหวานอยู่ด้วยกันในตอนนี้แต่ฉันก็ยังโชคดีที่มีครอบครัวอยู่ใกล้ๆการที่ในชีวิตของเรามีใครสักคนหนึ่งรอให้เรากลับมากินข้าวพร้อมกันมันช่างอบอุ่นใจเหลือเกินฉันได้แต่ขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจกลับมาอยู่กับแม่ที่บ้านต่อไปนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็พร้อมสู้ไม่มีทางถอย หลังจากกินข้าวเสร็จฉันก็เอาแต่นั่งจ้องโทรศัพท์มือถือรอคอยว่าเมื่อไหร่หวานจะโทรมาหาใจหนึ่งก็อยากจะโทรไปหาหวานทันทีโดยที่ไม่ต้องรอให้หวานเป็นฝ่ายโทรมาก่อนแต่ฉันกลัวว่าหวานอาจจะกำลังยุ่งเพราะขนาดข้อความหวานก็ยังไม่ส่งมาหาเลยฉันก็เลยได้แต่ก้มหน้าก้มตารอต่อไปในที่สุดเสียงข้อความก็ดังขึ้น หวานถึงกรุงเทพแล้วนะ ตั้งแต่กลับมาก็มีแต่เรื่อง ทะเลาะกับคุณพงษ์ตั้งแต่ยังไม่ถึงบ้าน หวานต้องช่วยเคลียร์ปัญหาที่โรงเรียนกวดวิชา เลยไม่มีเวลาโทรหาไอ หวานขอโทษนะ ไม่โกรธหวานนะคะ
ข้อความหลายบรรทัดที่หวานส่งมาให้ทำให้ฉันโล่งใจขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงฉันก็ยังอยากฟังเสียงของหวานอยู่ดี จึงไม่พิมพ์อะไรตอบกลับไป แต่รีบโทรเข้าไปหาหวานทันที
หวานทำอะไรอยู่ ปล่อยให้ไอรอตั้งนาน ไอ ตอนนี้หวานยังไม่สะดวกคุย มีอะไรไอส่งข้อความมาก่อนนะ
หวานตอบกลับมาเสียงเบาเหมือนกระซิบ คงเพราะไม่อยากให้ใครบางคนที่อยู่ใกล้ได้ยิน ฉันจึงต้องรีบวางสายแล้วส่งข้อความไปหาเธอแทน
ไอคิดถึงหวานจังเลย วันนี้ไอทำกุ้งต้มเค็มหวานไว้ให้หวานด้วย อร่อยมาก ไว้หวานกลับมาที่กระบี่แล้ว ไอบอกให้ไอทำให้กินนะ
หวานเงียบหายไปนานกว่าจะพิมพ์ตอบกลับมาแต่ละครั้ง ฉันจึงถามเธอไปว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกอยู่ใช่ไหม พอเธอบอกว่าใช่ ฉันจึงต้องขอตัวไปนอน แล้วก็บอกให้เธอนอนหลับฝันดี แต่ตั้งแต่ที่ฉันบอกกับหวานว่าจะไปนอน ผ่านมาจนเกือบถึงตีสาม ฉันก็ยังนอนไม่หลับ ฉันเลยลุกขึ้นไปช่วยแม่เตรียมขายโจ๊กตั้งแต่เช้า พอพระอาทิตย์ขึ้น ฉันก็เอาแต่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูว่าหวานส่งข้อความอะไรมาบ้างหรือยัง ตั้งแต่ข้อความสุดท้ายที่ฉันส่งไปบอกว่า
ฝันดีนะคะ ที่รักของไอ
หวานก็ยังไม่ได้ส่งข้อความอะไรกลับมาเลย ทำไมฉันถึงวุ่นวายใจอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ อยากจะโทรไปคุยกับหวานใจจะขาด แต่ก็ไม่อยากทำให้หวานรู้สึกว่ากำลังถูกฉันตามจิก เพราะความไม่ไว้ใจ จึงคิดว่าจะรอให้เก็บร้านเสร็จเสียก่อน ค่อยโทรไป ฉันรีบวิ่งไปคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างดีใจ แต่แทนที่จะได้คุยกับหวาน คนที่ฉันได้คุยกลับเป็นเพนเจ้าหนี้รายใหญ่ของฉันเอง
ไอ มึงได้ข่าวเรื่องโรงเรียนกวดวิชาของหวานยังวะ
เพนถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น
ยังเลย มีเรื่องอะไรเหรอ ข่าวออกจะใหญ่ เรื่องดราม่าที่ว่าโรงเรียนหวานเอาเด็กโอลิมปิกคณิตศาสตร์มาแอบอ้าง ว่ากวดวิชาอยู่ที่นั่นตั้งหลายคน ทั้งที่จริงๆแล้วเด็กพวกนั้นไปเรียนมาจากที่อื่น หวานยังไม่ได้เล่าให้มึงฟังเหรอ
หลังจากที่ได้ฟังเรื่องดราม่าของโรงเรียนกวดวิชาจากเพน ความรู้สึกหลายๆอย่างก็ประเดประดังกันเข้ามา สับสนวุ่นวายอยู่ในหัวของฉัน ทั้งเป็นห่วง ทั้งน้อยใจ ทำไมหวานถึงไม่บอกเรื่องนี้ให้ฉันรู้ หรือว่าเธอยังไม่มีเวลามากพอให้บอก บางทีหวานอาจจะยังไม่ได้นอนเลยด้วยซ้ำ เพราะต้องช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น หรือหวานแค่ไม่อยากให้ฉันเป็นห่วง จึงตั้งใจเก็บเรื่องนี้เอาไว้ก่อน ถ้ามีโอกาสเหมาะแล้ว หวานก็คงจะเล่าให้ฉันฟังเอง